หลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราชมบริเวณสวนละมั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าคุณโบจะสังเกตเห็นเลยนะคะว่า
ว่าละมั่งกลัวกระเทยค่ะ
จุดแสดงเรา
และที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไม่ค่ะ
เขียนว่ากลุ่มลิงค่ะ ตอนนี้เรากำลังเสาะหาว่าลิงจะอยู่ที่ไหนนะคะ แต่ว่าด้านนี้ให้
เรามีพิธีกรร่วมมาอีกหนึ่งคนนะคะ คุณจัสตีนค่ะ
กูไม่พูดแล้ว
ไม่ไม่ไอ้นี่ไงแบบเวลา เวลาถ่ายทอดสดอ่ะ
อ๋ออ่ะค่ะนะคะวันนี้นะคะดิฉันสายสวรรค์ขยันย้วยนะคะรายงานค่ะ ขยันย้วย
อุ้ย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 
หนูหนูตัวผู้เหมือนกันลูก
อุ้ยมึงดูมันดิ
นี่เธอเอาออกอากาศกันเลยเหรอเนี่ย
ช็อตนี้นะคะเป็นช็อตที่ จุดเริ่มต้นการสาธิตการผสมพันธุ์นะคะผสมพันธุ์เทียมนะคะ เพิ่มว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราทางเขาเขียวจะติดต่อให้มาอัดรายการนะคะทางเขาเขียวติดต่อให้เรามาผสมพันธุ์เทียมด้วยนะคะแต่เนื่องจากวันนี้เรามีแม่พันธุ์ที่ท้องอยู่นะคะเลยปฏิเสธทางเขาเขียวไปนะคะบอกว่าเรายังอยู่ในช่วงไม่ผสมพันธุ์ไม่ได้นะคะ
ไหนไหน
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้จะเห็นเป็นบ่อเพนกวินนะคะที่ไม่มีเพนกวินนะคะเนื่องจากน้ำแข็งขั้วโลกละลายนะคะ
เปล่าแพนกวินแวะกินข้าวพักเที่ยง
อ๋อเบรกช่วงเที่ยงนะฮะ
ป่าแบบว่า
ทำไมไปกินอะไรมา
เฮ้ยทำอะไรอย่าตีกัน
โอ้ยขี้อ่ะ
เฮ้ยอย่าตีกัน
เฮ้ยดูอันนี้เลอะเทอะเลยอ่ะ เอามาเล่นน้ำเหรออุ้ยอุ้ยมันทำอะไรกันน่ะ น่ะ มึงมันจะทำอะไรกันน่ะ อุ้ยมันตีกัน
ตอนนี้นะคะ ถ่ายอยู่ไหมคะตอนนี้นะคะเราเคยเห็นแต่ตำรวจจับแพะนะคะวันนี้ตำรวจจะมาจับแพะจริงๆนะคะเพราะว่าตอนนี้แพะกำลังตีกันอยู่นะคะ
มึงมันตีกันหรือมันเอากันไม่รู้ดูดิ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาโทรเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจกันนะคะ
ดูใต้นู้นดิ น่ะ
มันตีกันหรือมันทับกันก็ไม่ทราบค่ะอันเนี้ย
เออ
ต้องติดตามนั่นน่ะมันทับกันค่ะ
น่ะ เฮ้ยมึงดูดิ
แย่งที่กัน
เชี่ยตีไม่ได้ทับกันหรอก ไปดูข้างในกัน อัตราค่าเข้าชม อ๋อต้องเสียค่าเข้าชม เต่าเผือกกับฟ้า น่ะ
ตะภาพลูกไม่ได้เรียกเต่า
เอาเหรอ
เขาบอก
นี่แล้วนี่เต่ากับตะภาพเหรอ
ตะภาพคอมันจะยาวกว่า
นู่นเขาเขียนว่าเต่าป๊าป๊าเต่าญี่ปุ่น
อันเนี้ยอันเนี้ยเต่าญี่ปุ่นอันเนี้ยตะภาพ
เหรอ
เออ เสียปะ
ดูเปล่า ดูเปล่า ถามเป็นยี่สิบป๊าป๊าดูปะ
ฮะ
อุ้ย
ดูเพนกวินนะ
เพนกวินต้องเสียตังค์เหรอ
ตอนเช้าแม่ถามว่าหนูจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์เหรอลูก
ไม่ได้เอาเป๋าตังลงมา
อุ้ยอยากไปสวนเสือเหมือนกันนะ
อืม
อยากไปกินเนื้อจระเข้
เดี๋ยวโดนจระเข้กิน
เด็ดสุด ดูข่าวไหมเมื่อคืนน่ะจับได้แล้วว่าว่าผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงไปในบ่อจระเข้
ตกลงไป มีคลิปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาฮิปโปไปเป็นอาหารจระเข้นะคะติดตามชมกันได้ค่ะ
ได้ข่าวเป็นพิธีกรนะคะเดี๋ยววันนี้นะพิธีกรตอนนี้รู้สึกว่ามีอาการมวนท้องเมื่อกี้เห็นแพะขี้อยากขี้ตามแพะนะคะโอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะห้องน้ำอยู่ไหน